สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำหุ่นยนต์ AI ง่ายๆกันนะครับ หุ่นยนต์ AI ที่เราใช้กันในวันนี้ก็จะมีแผง micro:bit นะครับ แล้วก็บอร์ดเสริม iBit+ นะครับ แล้วก็กล้อง AI ของ HuskyLens นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะมีหุ่นยนต์ AI ง่ายๆ เอาไว้ฝึกซ้อมกันได้แล้วครับ ใน EP นี้นะครับ เราจะเขียนให้หุ่นยนต์เดินตามเส้นง่ายๆกันนะครับ ไปดูวิธีการเขียนโปรแกรมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้ามาที่ makecode.org นะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ micro:bit อันนี้นะครับ กด new project ไป แล้วพิมพ์ชื่อโปรเจกต์ว่า AI Robot นะครับ เราก็จะมาอยู่หน้าหลักของโปรแกรม micro:bit แล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็ต้องไป import extension ของ iBit นะครับ กดค้นหาครับ ให้เลือกเป็นอันนี้นะครับ ตอนนี้ extension ของ iBit ก็จะมาอยู่หน้าหลักของโปรแกรมแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องไป import extension ของตัวกล้อง AI นะครับ ชื่อว่า HuskyLens นะครับ เลือกเป็น DF Robot HuskyLens อันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเขียนโปรแกรมให้กับหุ่นยนต์ AI แล้วครับ ตอนนี้เราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดโปรแกรมเอาไปลงหุ่นยนต์กันเลยนะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ โปรแกรมที่เราเขียนไว้ก็คือให้หุ่นยนต์เดินตามเส้นไปกลับ2รอบ แล้วก็จะมาหยุดตรงนี้นะครับ มาชมกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหุ่นยนต์ AI เดินตามเส้นอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนการตั้งค่ากล้อง AI กันอย่างละเอียด รวมถึงการเขียนโปรแกรมเดินตามเส้นแบบนี้กันอย่างละเอียดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ